กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะรอดไหมวันที่2จะลอดช่องได้ไหมตามวิษณุบอก นะจะคลาดแคล้วไหมเพราะว่าที่ผ่านมาหลุดพ้นไปแล้ว2คดี นะศาลรัฐธรรมนูญยกฟ้องไป นะสดสดหมาดหมาดร้อนๆเนี่ยเห็นไหม นะครับก็โดนยกฟ้องไป2คดี นะครับ คดีแรกก็อะไรคุณสมบัติ นะเป็นข้าราชการหรือไม่เป็นข้าราชการแล้วในส่วนคดีต่อไปก็เรื่องที่บิ๊กโจ๊กฟ้องไป นะคุณก็ดูนะครับ นะ มันลอดช่องมาได้ตลอดแต่ตอนนี้ให้เหตุผลอะไรที่จะไปลอดช่องให้ตัวเองพ้นผิด มันยากอะ เอาพี่น้องคนละ1คอมเมนต์หน่อยดิเอารอดยังไงมั่งเอาใช้เหตุผล เหตุผลยังไงทุกคนอยู่ได้ นะข้าราชการทหารทุกคนหลังเกษียณอยู่ได้ตัวเองก็อยู่ได้แล้วนี่แหละครับมันวิบัติ มันจะไม่ให้วิบัติยังไงอ่ะก็บ้านหลวงสร้างเนี่ยมันไม่พออ่ะมันไม่พอทหารจำนวนทหารที่เข้ามาอยู่อ่ะคุณเพราะคนที่เกษียณกลับติดได้บ้านเนี่ยติดตัวไปด้วยทุกคนสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตที่สร้างบ้านพักหลวงของข้าราชการทหารที่ภาคเหนือที่สร้างกันหลังเบิ่มเทิมโดยใช้งบภาษีประชาชนน่ะแล้ววันนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าบ้านหลวงเนี่ยมันไม่พออยู่ พอมันไม่พออยู่แล้วเอาเงินไหนมาสร้างก็เงินภาษีประชาชนแล้วเราไม่เดือดร้อนกันเลยเหรอ วันนี้ข้าราชการทหารเนี่ยอยู่กัน เยี่ยงกว่าเทวดาอีก มีสวัสดิการเพียบพร้อม ลองไปเปรียบเทียบกับข้าราชการตำรวจสิครับตำรวจยากจนเอายากจนเอา ตำรวจยิ่งดำรงตำแหน่งสูงยิ่งเป็นหนี้เป็นสิน บ้านพัก นะจะมีเป็นลงเป็นหลังเหมือนกับ ข้าราชการทหารก็หาไม่ ส่วนมากก็เป็นแฟลตห้องเล็กๆให้กับตำรวจอยู่แล้วนี่มันมาตรฐานขนาดไหนข้าราชการด้วยกันมันยังไม่เท่าเทียมกันเลย และจะให้พูดยังไงอ่ะ ตำรวจยังอยู่แฟลตกันอยู่เลยห้องเนี่ยเล็กยังกับรูหนู แต่ไปดูข้าราชการทหารสิบ้านหลังเบิ่มเทิม ไฟก็ไฟหลวงน้ำก็น้ำหลวงอยู่กันสบายพอหลังเกษียณก็ได้บ้านพักติดไม้ติดมือไป ได้ทรัพย์สินของทางการติดไม้ติดมือไป แล้วคุณดูสิครับขนาดบทบัญญัติความเป็นธรรมในข้าราชการในระดับเดียวกันด้วยนะ ตำแหน่งเดียวกันนะ พลเอกพลโทพลตรี ร้อยเอกร้อยโทร้อยตรีตำรวจกับทหารสวัสดิการก็ต่างกันครับพี่น้อง ความยุติธรรมก็ต่างกันคุณดูคุณอยู่อย่างนี้ได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเรื่องมันแดงประชาชนก็รู้ประชาชนก็ตั้งคำถามอ้าวทำไมมันพิลึกพิลั่นอย่างนี้ล่ะ บ้านหลวงก็ของหลวงสิจะเป็นของส่วนตัวได้ยังไงอ่ะทรัพย์สินหลวงก็เป็นทรัพย์สินหลวงสิจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวได้ยังไงอ่ะคุณจะมาโอนเป็นทรัพย์สินตัวเองนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เหตุผลไปที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากลัวความปลอดภัยเลยต้องอยู่บ้านหลวงบ้านที่ เขาจัดสรรไว้ให้ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ไปอยู่กลัวอันตรายเอ้าถามกลับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้ากลัวความไม่ปลอดภัยเนี่ยคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีทำไม ในสมัยพลเอกในสมัยทักษิณชินวัตรในสมัยยิ่งลักษณ์เขาโดนลอบยิงกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาไม่เห็นจะกลัวเลย ถูกไหม เขาไม่กลัวทีนึงไม่เป็นไรเขาโดนลอบสังหารกี่ครั้งนะพล ทักษิณชินวัตรโดนลอบยิงกี่ครั้งโดนลอบระเบิดกี่ครั้งเขายังไม่กลัวเลยนะขนาดเขาโดนลอบสังหารกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขายังไม่คิดจะเอาบ้าน ของเป็นบ้านพักหลวงเนี่ยของใครนะเอามาเป็นของตัวเองเลยแล้วคุณดูสิครับคุณใช้เหตุผลยังไงอ่ะคุณใช้เหตุผลนี้ให้ทนายเนี่ยยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ากลัวความไม่ปลอดภัยก็เลยต้องพักบ้านพักหลวงต่อตั้งแต่ปี57อย่างนี้มันน่าโดนไหมครับเหตุผลแค่นี้ เหตุผลแค่นี้จะทำให้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาเหรอ โหมันก็เป็นซูเปอร์แมนแล้วครับถ้าหลุดได้ขนาดนี้มันก็เป็นเทวดาแล้วครับ นะถ้าคุณให้เหตุผลอย่างนี้แล้ว ถ้าศาลดันทะลึ่งตัดสินไปด้วยว่าพ้นผิดเนี่ยนะ โอ้โห ความบทบัญญัติ ข้อกฎหมายความขลัง นะ มันจะยังคงมีอยู่หรือเปล่าถามกันดูลึกๆกันแล้วกันแล้วประชาชนก็จะมองกันยังไง งั้นแสดงว่าต่อไปจากนี้ถ้าตัดสินกันอย่างนี้นะเอาผมบอกว่าถ้าตัดสินถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทะลึ่งตีตกไปในกรณีอย่างนี้นะคุณฟังผมดีๆนะประเทศชาติบรรลัย จะไม่บรรลัยได้ยังไงอ่ะหลังจากนี้คุณก็ต้องหาบ้านพักหลวงให้กับทหารนะทุกคนนะ ต่อไปจากนี้ทหารที่บรรจุใหม่ ที่เป็นทหารก็ต้องมีบ้านพักเป็นของตัวเอง นะพอยศหนักๆเข้ายศสูงๆเข้าก็ต้องมีบ้านพักเป็นของตัวเองหลังเกษียณก็ต้องโอนให้เขาไป แล้ว ข้าราชการทหารบรรจุปีหนึ่งเท่าไหร่แล้วครับ แล้วนับจากนี้อีก10 ปีคุณจะต้องสร้างบ้านให้กับทหารอีกกี่หลังล่ะครับ กี่หมื่นกี่พันหลังกี่แสนหลังถึงจะพอแล้วครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ทั่วประเทศนี้ก็บ้านพักเนี่ยเป็นของทหารหมดแล้วครับเพราะหลังจากนี้บรรจุตั้งแต่ปีนี้ไม่ต้องนับปี57หรอก ข้าราชการทหารบรรจุไปเท่าไหร่แล้วคุณต้องสร้างบ้านเพื่อให้เพียงพอต่อข้าราชการทหารที่บรรจุมาเนี่ย นับจากนี้อีก10 ปี นะ ข้าราชการทหารมีบ้านกันทุกคนนะทั่วประเทศอะคราวนี้คุณ ถูกไหม แล้วยอมได้เหรอครับ ฮะ นะครับวันนี้เนี่ยเอากันให้พวกพ้องสบายกันตอบแทนกันซื้อเรือดำน้ำกันนี่แหละ ผลต่างตอบแทนที่คุณเนี่ยต้องชดใช้กัน แล้วมันผิดกฎหมายแล้วกฎหมายมันห้ามเอาไว้อย่างชัดเจนอย่างเงี้ยจะรอดไหม จะรอดไหมเล่า อยากจะรอดูคำพิพากษาวันที่2นี้ประยุทธ์จะออกหรือเปล่าใครเนี่ยคุณอะไรเนี่ย นะ นายกจะออกไหม <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญคือผมบอกแล้วไงตัวเต็งนายกคนต่อไปก็หนูอนุทินชาญวีรกูลผมก็บอกไว้แล้ว ว่าก่อนหน้านี้ก็จับตาดูนะว่าที่นายกคนใหม่ดีๆ ก็นี่แหละหนูอนุทินนี่แหละคุณคิดว่าเป็นไงล่ะจะแย่กว่าเดิมหรือจะดีกว่าเดิม ถ้าหนูอนุทินมาแล้วคืออย่างหนึ่งแล้วล่ะส้มหล่นไปที่หนูอนุทินแล้วหนูอนุทินจะกลืนน้ำลายตัวเองอีกหรือไม่เพราะหนูอนุทินนะ ที่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนตอนที่จะ ก่อนเข้าไปร่วมรัฐบาลบอกว่าการที่ตัวเองจะเข้าไปร่วมกับรัฐบาลเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาพูดก่อนที่จะเข้าไปร่วมชัดเจนแต่ตอนนี้ถ้าส้มหล่นไป ที่หนูอนุทินดันได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็แน่นอนฮะประชาชนต้องกดดันไปที่หนูอนุทินว่าจำได้ไหมพูดอะไรเอาไว้ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องทำให้ได้จริงนะคราวนี้นะครับตกหลุมพรางหมดเลยเข้าทาง กลุ่มผู้ชุมนุมหมดเพราะหนูอนุทินต้องโดนจับตามองว่าจะกลืนน้ำลายตัวเองหรือไม่หรือยังจำคำพูดตัวเองก่อนที่เข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้หรือไม่ว่าอยากจะเข้าไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะปลดสวออกและไม่ให้สวเนี่ยโหวตนายกรัฐมนตรีเพราะมันมองเห็นแล้วว่าสวมันจะโหวตหมาเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็โหวตได้มันจะชูใครเป็นนายกรัฐมนตรีมันคนคนนั้นก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีโหวตแมวแมวก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะโหวตหมาหมาก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นได้หมดอ่ะ เพราะนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งเป็นใครก็ได้คุณ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ดุเด็ดเผ็ดมันและใจจดใจจ่อกันมากๆเลยในวันที่2เนี่ยดูดีๆครับความพิเรนความโกลาหลมันจะเกิดขึ้นไหม แล้วนะครับ ในวันที่2ถ้ามันผลออกมาเป็นบวกมันจะคลายล็อกนะครับคลายล็อกคลายบรรยากาศทางด้านการเมืองเนี่ย นะให้เกิดการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับจากตอนนี้เราเห็นนะมีการประท้วงกันทุกวันมีการอัดขยี้บี้นะแหลกลานเลยของกลุ่มผู้ชุมนุมความเร่าร้อนของ กระแสการเมืองเรื่องการบ้านการเมืองเร่าร้อนเหลือเกิน เริ่มมีการนะครับเร่งกลองรบ เร่งตีกลองรบกันโอ้โห โหนกันนะ เพราะตอนนี้เนี่ยสังเกตได้นะครับ ทุกๆทางทุกๆเกือบทุกๆจังหวัดนะ เรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยโหมโรงกันสุดๆโดยเฉพาะมาผนวกกับการหาเสียงของสอบจ.ของอบจ.ในแต่ละจังหวัด กำลังโดนจับตามองว่าพรรคไหนจะนะชิงชัยเหนือกว่า ก็มีตั้งแต่เพื่อไทยมีตั้งแต่ก้าวไกลมาประชารัฐหลายกระแสก็มองว่า เพื่อไทยกับก้าวไกลมาชิงกันเองสุดท้ายหมูก็โดนประชารัฐคาบไปกิน ก็ต่างๆนานาละครับตีความหมายทางด้านการเมืองกันสุดท้ายเนี่ยลงอบจ.กันกี่จังหวัดสุดท้ายประชารัฐก็จะกลืนไปหมด จะได้ที่นั่งในส่วนของอบจ.ไปเกือบทุกจังหวัด เอาแล้วล่ะ การ ตีความในส่วนของการเมืองการคาดเดาการคาดคะเนทิศทางทางด้านการเมืองในส่วนของทิศทางการเมืองท้องถิ่นก็ดีนะปัญหาในส่วนของตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในระดับประเทศก็ดี ผนวกกันมาพร้อมๆกันในเดือนธันวานี่แหละโอ้โห และเดือนธันวาเป็นเดือนแห่งโอ้โหคุณนะจะบอกว่าเป็นเดือนแห่ง การสุกงอมของ อะไรนะของเหตุบ้านการเมืองก็ว่าได้แล้วครับเดือนธันวาเนี่ย เป็นการโหนกลองรบกันนะ เป็นการโหนกระแสว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบภายในเดือนธันวาก่อนปีใหม่ปี64เอากันอย่างนั้นเลยทีเดียว ก็ต้องดูแล้วครับเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหลายๆทิศหลายๆทางหลายๆเรื่องก็ประจวบเหมาะเอาเดือนธันวาหมดเลยอะแล้วคุณจะให้ตีความหมายว่ายังไงอะ ถูกไหม นะประชาชนน่ะตื่นตัวเยอะที่สุดอ่ะเดือนเนี่ยเดือนธันวา20วันที่20ธันวาเนี่ย ประกาศผลเลือกตั้งท้องถิ่นอบจ.เนี่ย เท่าที่รู้มาตอนนี้คลื่นใต้น้ำซื้อกันบานตะไทยซื้อกันแหลกเลย ในแต่ละจังหวัดไม่รู้นะอันนี้พูดไป นะมีการเสนอค่าหัวกันโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก่ายกองก็เอากันละครับนะ ตอนนี้เนี่ยลองดูว่าผลนะหรือทิศทางการเมืองหลังวันที่20 ธันวาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ใครจะเป็นตัวจริงใครจะเป็นตัวปลอมใครกระแสดีใครกระแสไม่ดีใครได้ที่นั่งไม่ได้ที่นั่งรู้หมดแหละ นะเพราะฉะนั้น จับตากันดีๆครับจับตากันดีๆแล้ว นะขอคอมเมนต์หน่อย ที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้ว่าถ้าหนูอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์คุณว่าบ้านเมืองเนี่ยจะไปในทิศทางใด จะดีขึ้นไหมจะเชื่อได้ไหมเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณหนูอนุทินก็พูดกลับไปกลับมาประชาชนบางคนก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวคุณหนูอนุทินก็เข้าไปบีบน้ำตาอีกเป็นนายกรัฐมนตรีก็บีบน้ำตาอีก แล้วก็ลักษณะเข้าสุภาษิตโบราณว่าบีบน้ำตาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอีกเชื่อถือไม่ได้ นะประชาชนนะในส่วนหนึ่งนะเห็นการทำงานของคุณหนูอนุทินบอกเชื่อถือไม่ได้ นะเดี๋ยวก็หลอกอีกนะเป็นหนูหลอกแมวไป มันเป็นลักษณะอย่างนั้นไปนะบางคนก็บอกโอ้โหเขาดีมันเป็นการเปลี่ยนขั้วการเมืองสุดท้ายแล้วนะพรรคภูมิใจไทยก็ขึ้นมาเป็นบริหารเป็น เขาเรียกว่าอะไรปรับครม.ใหม่ปรับทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นคุณหนูอนุทิน นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็คงจะดีขึ้น นี่เสียงอีกทางมาบอกว่าคงจะดีขึ้น ดีจากเดิม ก็คงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในเดือนมกราคมนี้ ก่อนปีใหม่บางคนก็บอกว่าอยากเห็นของขวัญปีใหม่ อยากเห็นรัฐบาลชุดใหม่ อยากเห็นทางรอดของประเทศไทยก่อนปีใหม่ปี64นี้ได้ไหม เพราะเดือนหน้าเนี่ยก็ปลายปีแล้ว นะเดือนหน้านี่ก็ปลายปีแล้วจะมีข่าวดีให้กับคนไทยได้ไหม เอาก็ว่ากันไปละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนเขาหวังว่าอย่างสูงเลยว่าถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งแล้วเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะมีโทษนะแบนห้ามเล่นการเมืองประมาณ2 ปี 3 ปีมั้งนะถ้าพลเอกประยุทธ์โดนนะครับโดนในกรณีบ้านพักหลวงเนี่ยนะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่ประชาชนทั้งประเทศก็คงยังหวังว่าหนูอนุทินเข้ามาเนี่ยอย่าใช้โครงการเดิมๆแบบกู้แล้วแจกกู้แล้วแจกเหมือนรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็แล้วกัน อย่าเอาเยี่ยงอย่าเอาอย่างเพราะประชาชนเนี่ยเขาจะตายเขาจะชิบหายกันหมดแล้วเพราะตอนนี้หนี้ต่อหัวหนี้ต่อครัวเรือนเนี่ย นะทะลุไปเกือบ8 ล้านล้านเข้าไปแล้วเกือบแตะ10 ล้านล้านเข้าไปแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ยเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วแค่4 ล้านล้าน3 ล้านล้านเนี่ยนะ ตอนนี้ผ่านมาแค่ 3-4 ปีล่อไปเกือบจะ10 ล้านล้านเข้าไปแล้วแล้วจะบอกว่าประเทศเนี่ยร่ำรวยได้ยังไงล่ะในเมื่อไอ้คนเป็นหนี้เนี่ยคือประชาชนคนที่จะมาใช้หนี้เนี่ยทะลุไปเกือบ10 ล้านล้านเข้าไปแล้วเอาความจริงมาพูดกันสิครับวันนี้ นะเอาความจริงมาพูดกันสิ วันนี้เนี่ยประเทศชาติเนี่ยมันบอบช้ำขนาดไหนก็พูดกันตรงไปตรงมาไม่ใช่โอ้โหสร้างสถานการณ์เหลือเกินรองโฆษกรัฐบาลน่ะนะโฆษกรัฐบาลออกมาว่า GDP เรากระเตื้องขึ้นตั้งเกือบ4 จุดเนี่ยหวังไว้เนี่ยวางเป้าไว้ปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ยกระเตื้องขึ้นไปบวกไป 4% อย่างเงี้ย คือมันบวกยังไงวะเฮ้ยเอาจริงๆตอนเนี้ย นะบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะอย่ามาประท้วงเลยนะเนี่ยพอประท้วงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันจะทรุดหนักไปอีกเนี่ยตอนนี้มันกำลังไปได้สวยเลยเนี่ยโอ้โหมันดีมากเลยนะรองโฆษกรัฐบาลออกมาพูด แต่มันสวนกระแสนะคุณมันสวนกระแสโดยสิ้นเชิงคุณดูสิครับ นะ การบินไทยก็จะเจ๊ง เงินประกันสังคมก็หาย2 ล้านล้านก็ยังหาไม่เจอ นะแล้วมีแนวโน้มว่าจะกู้อีก 4.6 ล้านล้านโทษที 4.6 หมื่นล้าน แล้วจะกู้เพิ่มอีก 4-5 หมื่นล้าน แล้วมันจะเอาตรงไหนมาดีขึ้นอ่ะ GDP เนี่ยเอาจริงๆคุณวัดจากตรงไหนอ่ะนะวัดจาก GDP ของเครือเจริญโภคภัณฑ์เหรอหรือวัดจากเจ้าสัวเบอร์1ถึงเบอร์4เบอร์5ของเมืองไทยเหรอถ้าคุณวัดอย่างนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่แล้วแหละ GDP อ่ะ แต่คุณไปดูทีครับคนจนอ่ะมันจนลงจนลง มันแทบที่จะตายกันหมดแล้ว นะรวยกันไม่กี่คนหรอกข้าราชการทหารนะอยู่ได้ นะมีอาชีพเป็นของตัวเอง นะรับเงินเดือนรับเบี้ยรับบัตรหลวง แล้วแถมยังประกอบธุรกิจกันในกองทัพก็ทำได้ นะมันก็สบายแหละคุณวัดจาก GDP พวกนั้นน่ะ แต่คุณลองมาวัดจากความจนของประชาชนสิมันดีตรงไหนอ่ะ นะผลประกอบการเนี่ยโอ้โหเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเคยมีมา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณก็ดูสิครับ นะครับแล้วก็ช่วยกันคนละหนึ่งความคิดเห็น นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยวันที่20เนี่ยลองไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน นะ มีคนบอกด้วยนะดูดิขนาดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเรื่องนาฬิกา เพื่อนนาฬิกาแม่ยืมมายังเอาผิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้แล้วนี่ใคร ประยุทธ์จันทร์โอชา จะมาเล่นงานประยุทธ์ขนาดประวิตรยังเล่นงานไม่ได้และจะมาเล่นงานนะประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยังไงขนาดประวิตร คดีนาฬิกายังลอดช่องได้ แล้วนี่คดีแค่บ้านพักหลวงเนี่ยจะมาเล่นกับลูกพี่ใหญ่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้เหรอไม่มีทาง นะขนาดประวิตรยังเอาไม่อยู่ ถูกไหม แล้วนี่มาประยุทธ์จะเอาอยู่ไหม <laughs> นี่มีคนพูดอย่างนี้อีกนะจัดการประวิตรได้ก่อนเถอะก่อนที่จะไปเล่นประยุทธ์อ่ะประวิตรยังเอากันไม่อยู่เลยนี่เป็นไงล่ะมีคนพูดกันอย่างนี้นะ นี่มันถือว่าเป็นการท้าทายศาลไหม ไม่ใช่เนาะ นี่คุณมิราบอกไม่เอาหนูนะเห็นไหม แต่คุณมิราบอกไม่เอาหนูหมาก็ไม่เอาแล้วคุณมิราบอกอย่างนี้เลย